สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ เดี๋ยวเรามา ตามดูสูตรของเลขเรียงมหัศจรรย์กันต่อนะครับ ก่อนอื่นก็ ไปดูคำเตือนกันครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นการคำนวณสถิติตัวเลขย้อนหลัง เพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ดูไว้เพื่อเป็นความบันเทิงนะครับ เรามาดูแม่สูตรกันนะครับ แม่สูตรเรามาดูเลขที่ออก เมื่อวานกันก่อนนะครับ ว่าออกตัวไหนนะครับ เลขที่ออก ห้าศูนย์ เจ็ด สาม เก้า สอง ล่างเป็น ศูนย์หก นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คตัวที่มันเข้าก่อนนะครับงวดที่แล้วนะงวดงวดเมื่อวานนะงวดที่ผ่านมานะครับ สังเกตว่าจะชนที่เลข สองนะครับตัวเด่น ตัวเด่นเราชนเต็มๆเลยนะครับ มาเข้าที่หลักหน่วยนะครับ สูตรนี้ก็เข้า สองสูตรนี้ก็มาที่สองนะครับ สูตรนี้ ก็มาที่สองสูตรนี้ก็ มาที่สองนะครับ จะมาที่สองหลักหน่วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ทำต่อเนื่อง เลยนะครับเป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับ เราจะมาทำสูตร งวด ต่อไปเลยนะครับงวดต่อไปเลยนะครับ อ๋อแล้วก่อนทำสูตรเราจะมาดู ตัวเลขที่ งวดอ่างวดที่มานะครับ จากผลงานของเรานะครับ งวด เมื่อวานนี้นะครับ ดูนะครับตัวไหนมาบ้างนะครับ ได้สูตรเลขสองเรามานะครับชุดเต็ม ชุดเต็มมันจะเป็น เลขออก เก้าสองใช่ไหม เลขออกเก้าสองครับ ชุดเต็มเราเข้าไหม ชุดเต็มมันเป็นสองเก้านะครับตัวนี้ สีแดง ชุดเต็มมันมาที่สองเก้าชุดแต้ม สองเก้าแต้มหนึ่งครับ ชุดแต้มก็มาที่ตัวนี้ ซึ่งเรายังไม่ปักหลักนะครับเดี๋ยว กลมไว้ก่อน ชุดเต็มมาที่สองเก้าชุดแต้มก็ มาที่สองเก้า มาที่ชุดปักหลัก นะครับ ปักหลักหน่วย ปักหลักหน่วยเราไม่เก้าสองสองเก้าอยู่นะครับ ปักหลักหน่วยก็ต้องตัวนี้นะครับ ก็ยังไม่ ปักหลัก เป็นชุดเต็มของปักหลักหน่วยนะครับ ปฏิทินมันก็มีเก้าอยู่ปฏิทินมาที่เก้า นะครับ แล้วก็มาครบ มาครบสองตัวนะครับ ครบสองตัวบน ตอนครบสองตัวบนนี้ พอเราไล่จากนี้ตัวเลขมาครับมาที่ตัวตรงนะครับ เก้าสองนะครับ แล้วก็ พอเราสรุปมา หมดทีมผ่านมานะครับ ที่เราสรุปให้นะครับ มาตรงๆนะครับ อยากจะบอกว่าตรงๆงวดนี้นะครับเข้าสอง ก็ หลายครั้งหลายคราวหลายงวดต่อหลายงวดที่เราทำมาแต่ว่ามันไม่เข้าตรงสักทีนะครับแต่งวดนี้ ตามสเต็ปของเรามาก็ไล่มาเรื่อยนะครับ เข้าตรงให้เรานะครับสรุปเข้าตรงๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ท่านไหนที่ได้ชม งวดที่แล้วที่ทำก็จะเห็นนะครับผมสรุปไว้อย่างนี้นะครับ สำหรับ งวดนี้นะ อี พี นี้เราก็ทำต่อแล้วนะครับพอเลขตัวเราของเรามาเดินนะครับ ถึงงวดที่หนึ่งร้อยสองนะครับ งวดต่อไปก็จะเป็นงวดที่ หนึ่งร้อย สาม นะครับ ก็จะมีสูตรของเราดังนี้นะครับสูตรของเราตามนี้นะครับ สี่สูตรนะครับ แล้วตัวนี้ตัวชนนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ เราจะทำให้เลยหน่วยตั้งนะครับ หน่วยตั้งลบหนึ่งนะครับ สองลบหนึ่งก็เหลือหนึ่งนะครับ ได้เหมือนงวดที่แล้วเลยนะครับหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สังเกตจะเหมือนงวดที่แล้วเลยนะครับ สูตรที่สองอมตะลบหนึ่ง อมตะลบหนึ่ง สิบสองลบหนึ่งก็เหลือหนึ่งอีกนะครับ เพราะเราสูตรของเราเป็นเลขเรียงนะครับถ้าเหลือหนึ่งมันก็จะหนึ่งมันก็จะเหมือนสูตรแรกเลยเอา มันชนกันก็เขียนเหมือนกันนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ด เหมือนกันนะครับสูตรแรกสูตรสอง สูตรที่สามสิบบนบวกเจ็ด สิบบนเก้าบวกเจ็ด สิบหก นะครับ ใช่ไหม สิบบนบวกหนึ่งไม่ใช่ สูตรที่สามสิบบนบวกหนึ่งสิบบนบวกหนึ่งก็เป็นศูนย์ นะครับ สิบบนบวกหนึ่งเป็นศูนย์ เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์นะครับได้ศูนย์นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกโอเค ต่อไป สูตรที่ สามสูตรที่สี่ สิบบนเหมือนกันบวกด้วยเจ็ด สิบบนบวกด้วยเจ็ดก็จะเป็นสิบหก นะครับ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ สังเกตว่าสูตรที่สี่จะเป็นหกตัวนะครับ จะเป็นหกตัว นอกนั้นสูตรละเจ็ดตัวนะครับ สูตรที่สี่จะเป็นหกตัวนะครับ เดี๋ยวเรามามาดูตัวชนกันว่าชนตัวไหนบ้างนะครับ ตัวที่ชนก็จะมี นะครับเริ่มจากหนึ่งนะครับ หนึ่งสองสามสี่ ที่หนึ่งนะสี่ตัวนะครับชนสี่สูตรนะครับสองหนึ่งสอง สามสองมีสามตัวสามสูตรนะครับ สามนะหนึ่งสองสาม สามก็สามสูตรสี่หนึ่งสองสาม สี่สามสูตรห้าหนึ่ง สองสามห้าสามสูตรหก หนึ่งสอง สามสี่หก สี่สูตรเจ็ด หนึ่งสอง สาม แปด หนึ่งสูตร เก้าก็มีหนึ่งสูตร ศูนย์มีสองสูตร โอเค ได้ ชนสี่สูตรมีหนึ่งกับหกนะครับนอกนั้นจะเป็นสามสูตรนะครับ สามสูตรจะมีสองหนึ่งสองสาม สอง สามสูตรสามหนึ่ง สองสามสามก็สามสูตร สี่หนึ่งสองสาม สี่สามสูตรห้า หนึ่งสองสาม ห้าก็สามสูตรหก หกมีสูตรสูตรเจ็ดหนึ่งสอง สาม เจ็ด สามสูตร แปด หนึ่งสูตรเก้าหนึ่งสูตรศูนย์สองสูตรโอเค เราจะได้จุดชนมาแล้วนะครับ ชนสี่สูตรอยู่สองตัวนะครับหนึ่งกับหก ชนสามสูตรมี ห้าตัวนะครับ เที่ยวนี้ได้ เลขที่เด่นๆมา เจ็ดตัวนะครับ บางคนก็ว่าเลขเยอะนะครับมันก็ ก็ว่าไปตามสูตรนะครับสูตรเราพาไปนะครับสูตรพาเราไปนะครับ เราก็ได้อย่างงวดที่แล้วก็ได้ หก หกตัวนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราค่อยไปตัดด้วยแต้มด้วยอะไรนะครับ พอเราได้ตัวเด่นมานะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะมาทำเหมือนเดิมนะครับในกระดาษของเรานะครับ เป็นสูตรบนเนาะเขียนหัวกระดาษไว้นะครับสูตรบน สูตร เลข เรียง มหัศจรรย์นะครับ งวดวันที่ หนึ่ง ทับ เจ็ด ทับ หกแปดนะครับ ได้เลขเด่นมาเด่นที่เราทำไว้เมื่อกี้ครับ เขียนไว้เด่น บนนะครับ มีอะไรบ้างที่เราทำมาเมื่อกี้ หนึ่งหกสองสามสี่ห้าเจ็ดนะครับ หนึ่งหกนะครับ สองสาม สี่ ห้าเจ็ดนะครับ ดับสิบ ดับหน่วย เดี๋ยวเราจะมาลงดูหลักสิบหลัก เลขดับกันเลยนะครับว่า งวดที่ ผ่านมาจะเป็นยังไงนะครับ จากสูตรของเรานะครับ สูตรของเราครับ เลขที่ออก เดี๋ยวเลขที่ออก ห้าศูนย์เจ็ด เลขที่ออกห้าศูนย์เจ็ด สามเก้าสองข้างล่างศูนย์หก ข้างล่างศูนย์หกนะครับ ดูดับหลักสิบนะครับ หลักสิบดับผ่านนะครับ สูตรนี้ไม่ผ่านนะครับ แล้วก็ดับหลักหน่วย ผ่าน ผ่านนะครับ ดับผ่าน สังเกตว่าเราจะใช้ ชุดนี้นะครับเป็นหลักนะครับตัวนี้เป็นตัวรองแล้วก็ ดับหน่วยก็สูตรนี้เป็นหลักสูตรนี้เป็นสูตรรองนะครับ เดี๋ยวเราจะ ทำไว้เลยนะครับว่า จะเป็นยังไงตามแม่สูตรของเรานะครับ ดับสิบ ดับสิบสิบล่างบวกสามนะครับ สิบล่าง บวกสาม สิบล่างก็เป็น ศูนย์นะครับสิบล่างคือศูนย์ บวกสามก็เป็นสามนะครับ บวกสามก็เป็นสามดับสิบที่สามนะครับ สูตรที่สองสิบบนบวกสี่ สิบบนบวกสี่ก็ สิบบนก็เก้าบวกสี่ก็เป็นสิบสาม ก็ สามนะครับ ดับสิบ สามดับทั้งสองสูตรนะครับต่อไปดับหน่วย ดับหน่วยสูตร สูตรรองหมื่นบวกหมื่นนะครับ หลักหมื่นก็จะเป็น ศูนย์นะครับศูนย์บวกศูนย์ก็เป็น ศูนย์นะครับ แล้วก็อีก สูตรหลักของเราสูตรหนึ่ง ดับหน่วย หน่วยล่างบวกสี่ หน่วยล่างบวกสี่หน่วยล่างก็เป็น หกนะครับหกบวกสี่ก็เป็น ศูนย์นะครับ โอเค เลขดับของเรานะครับดับสิบ สูตรดับสิบดับสามทั้งสองสูตรดับหน่วยดับศูนย์ทั้งสองสูตรโอเคนะครับ เราได้มาประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะมากรอกลงใน สูตรของเรานะครับ ศูนย์นะครับ สูตรรองก็ลำทำเป็นเล็กๆไว้นะครับ ไม่ใช่ศูนย์ดิสามอืม ว่าแล้วไงผิด ศูนย์นี่มันไปอยู่หลักหน่วย หลักหน่วยดับที่ศูนย์แล้วก็ลองที่ศูนย์ ดับสิบ ตายแล้วไม่มี ไม่มีปากกาลบผิดแล้วทีนี้ เขียนทับเลยก็แล้วกันนะครับ อากาแปลเป็นว่าหลักสามนะครับ ทำไงดีอะเลอะเทอะไปหมดเลย กลายเป็นว่า ไม่เอาเขียนอย่างนี้นะครับเขียนตรงนี้ก็ได้นะครับ ดับสามนะครับ รองก็เป็นสามนะครับ โอเคนะครับ เลอะเทอะไปหน่อยไม่มีปากกาลบผิดด้วย เดี๋ยวเราก็จะแต้มให้ก็ได้ แต้มตัวเด่นของเรานะครับ นี่คือตัวเด่น ตัวเด่นนะครับ ส่วนตัวรองก็จะเป็น สีเขียวๆนะครับ โอเคพอจะชัดอยู่นะครับ เป็นสูตรบนนะครับงวด วันที่หนึ่งเดือนเจ็ดนะครับ สูตรของเราทำได้มาขนาดนี้แล้วนะครับ ก็ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ กดติดตามไว้นะครับ เพื่อ ได้ชมคลิปนะครับเพราะว่า สูตรของเราเดินมาถึงงวดที่ร้อยหนึ่งร้อยสามแล้วนะครับก็งวดที่แล้ว อย่างที่เราได้เห็นนะครับเราสรุปให้มาตัวตรงนะครับ มาตัวตรงที่ เก้าสองนะครับ คลิปนี้ก็ออกจะยาวนิดนึงนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ มาช่วยกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดติดตามให้นะครับ ขอบคุณนะครับเดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี ต่อไปนะครับจะมาจับคู่สองตัวบนนะครับ แล้วก็จะไล่ อี พี ไปเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็ ยาวนิดนึงขอบคุณและสวัสดีครับเจอกันใหม่ครับ